สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังอยู่ในช่องของ Ed to you นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหานะครับสำหรับใครที่มีบัญชี g-wallet ที่ใช้ในโครงการคนละครึ่ง แล้วไม่รู้ว่าตัวเองจะเติมเงินยังไงนะครับในเมื่อตัวเองไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ ผมก็มีวิธีแก้นะครับซึ่งเราก็แก้ไขด้วยการเอาเลขบัญชี g-wallet ของเราไปให้คนอื่นเติมให้นะครับสามารถทำได้ทุกธนาคารแล้วก็ให้ใครเติมให้เราก็ได้นะครับและวิธีที่2นะครับสำหรับวิธีนี้จะเป็นวิธีใหม่นะครับวิธีที่ผมได้ไปศึกษามา ก็คือการเติมเงินการโอนเงินนะครับเป็นการโอนเงินมาจากบัญชี True Money นะครับถ้าใครมีบัญชี True Money อยู่แล้วหรือถ้ายังไม่มีก็ไปสมัครมานะ เพราะว่า True Money สามารถ โอนเข้ามาอย่างบัญชี g-wallet ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฟรีฟรีทั้ง2อย่างนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมทั้งนั้น ซึ่งผมก็มีเนื้อหาอยู่ในคลิปแล้วนะครับ สำหรับตัวอย่างที่ผมจะนำเสนอมันมีแค่1ธนาคารถ้าใครตัวอย่างธนาคารไม่ตรงกับผมให้มาดูใต้คลิปนี้นะครับผมจะเอาลิงก์ไว้นะครับมีทั้งกรุงศรีกสิกรกรุงไทย และก็ TMB และก็ SCB นะครับมี5ธนาคารคือ อยู่ใต้คลิปนี้หมดเลยนะครับเข้าไปดูได้ส่วนบัญชีTrue Money นะครับต้องทำการยืนยันตัวก่อน ถึงจะสามารถโอนมายังบัญชี g-wallet ได้นะครับซึ่งคลิปการยืนยันตัวก็มีอยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกัน นะครับถ้าท่านผู้ชมสงสัยอยากดูเพิ่มเติมก็กดเข้ามาดูได้นะครับวิธีกดก็กดไปที่ลูกศรนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับมีแต่ละหัวข้อแล้วก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างเลือกเอานะครับว่าจะดูคลิปไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปกันก่อนดีกว่านะครับคลิปนี้จะเป็นการเติมเงินผ่านเลขบัญชี g-wallet ของเรานะครับเลขบัญชีที่มี15หลักนะ สำหรับคลิปนี้มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับการเติมผ่านเลขบัญชี15หลัก ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถเอาเลขบัญชี15หลักเนี่ยเอาให้ใครเติมให้g-wallet ของเราก็ได้ข้อเสียก็ต้อง จดเลขไว้อย่างนี้นะครับ จดเลข15หลักไว้หรือว่าต้องจำเลข15หลักนี้ไว้นะครับเลข15หลักเปรียบเสมือนเป็น เลขบัญชีธนาคารอย่างหนึ่งเลยนะครับแต่มันมี15หลักมีเยอะกว่าเลขบัญชีธนาคารทั่วไป โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับแล้วก็จะเจอหน้าแรกเขาอย่างนี้นะครับดูตามเลยนะครับจากนั้นกดเข้าไปที่ g-wallet อันนี้สามารถทำได้ทุกธนาคารเลยนะครับสามารถเติมเข้ากระเป๋าสตางค์ g-wallet ได้ทุกธนาคารเลย ที่สำคัญใครเติมให้เราก็ได้นี่อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ จากนั้นกด คือ ของผมตัวนี้ผมกดเปิดเลขไว้15หลักเลยนะครับของท่านผู้ชมถ้ายังไม่ได้ไปตั้งค่าให้มันเปิด15หลักมันจะเป็น XXX เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปิดนะครับ วิธีเปิดเลขให้ครบทั้ง15ตัวก็คือกดเข้าไปที่ฟันเฟือง มุมขวาบนเลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบเขาช้าหน่อยนะ อย่างนี้นะครับ แล้วมาดูข้อความที่เขียนว่าแสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดนะครับ ของทุกคนจะเป็นปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เปิดไว้ ให้เปิดกดเปิดไปครับ พอกดเปิดเขาจะให้เราใส่รหัสพิน กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ เราก็กดเข้าไปเลย รอเขาตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะ หลังจากที่เรากดเปิดตัวนี้มันก็จะโชว์ 15 หลักเลย แล้วกดกลับครับ นี่ตัวนี้นะครับ ขึ้นมา 15 หลักเลยของผมเลยนะครับ 006 อะไรเนี่ยจนครบ 15 ตัว อันนี้คือเลขบัญชี g-wallet หรือว่าเลขบัญชี เหมือนเลขบัญชีธนาคารนะครับ อันเดียวกันนะ จากนั้นก็ เราก็จดเลขนี้ไว้นะครับ ของผมก็จดเตรียมไว้แล้ว จากนั้นก็ กดออกเลยครับ กดออกไม่ต้องสนใจเลย จะเอาเป็นเครื่องนี้ เครื่องที่มีแอปกระเป๋าสตางค์ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นเครื่องอื่นให้คนอื่นโอนให้ก็ได้เหมือนกัน ผมจะใช้เครื่องของผมนะ จากนั้นกดเข้าไปที่ แอปธนาคารที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับ ใครมีแอปธนาคารไหนก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นแอปธนาคาร SCB แล้วกันนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นกดตรง ธุรกรรมของฉันนะครับ กดธุรกรรมของฉัน จากนั้นกด ไปที่หัวข้อการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ พอกดมาการเติมเงินเขาก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกหัวข้อหลายหัวข้อมาก การเติมเงินเข้า โทรศัพท์ก็มีอะไรก็มี เรามาเลือกหัวข้อ เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ นี่นะครับ เติมเงินพร้อมเพย์เขาก็จะมี ที่เขียนว่า e-wallet ID 15 หลัก 15 หลักก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปเลย 006 990 149 1156 58 ครบแล้วก็ระบุจำนวนเงิน วันนี้จะเติมไป 100 บาท เสร็จแล้วก็มาตรวจสอบข้อมูลครับ นี่ก็จะมีถ้าเรากรอกถูกนะครับมันจะมีชื่อเรา โผล่ขึ้นมาเลยนะครับด้านล่างว่าเป็นชื่อของคนที่จะรับโอนนะครับก็เป็นชื่อของผมเอง KTB นี่นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันครับ เติมเงินสำเร็จเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ แอป G-Wallet ของเรา รอเขาอัปเดตระบบแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มี304 บาทเติมมาอีก100จะเป็น404 บาท นะครับเรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองเข้าไปทำตามผมดูนะครับถ้าเกิดทำแล้วมีปัญหาตรงไหนก็ส่งมาบอกมาแชร์กันได้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นการเติมเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ G-Wallet นะครับโดยบัญชีต้นทางเราจะเป็น True Money นะครับแต่บัญชี True Money ต้องทำการยืนยันตัวก่อนนะครับทุกคนไปยืนยันตัวที่ตู้ก่อนนะครับตู้ที่อยู่ตามช็อปนะครับตามเซเว่นทำไม่ได้ วิธีของผมวันนี้ผมก็จะไปสร้าง QR code นะครับสร้าง QR code ใน G-Wallet นะครับแล้วก็เอาไปให้ บัญชี True Money สแกนนะครับเพื่อที่จะเติมเข้ามาใน G-Wallet โอเคเดี๋ยวเราสาธิตวิธีการทำเลยดีกว่า นะครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้า G-Wallet ของผมแล้วนะครับให้ทุกคนโฟกัสที่5 บาทนะครับเดี๋ยวเราเติมเข้ามามันจะมียอดเงินเพิ่ม กดไปที่เติมเงินครับ เขาก็จะพาเรามาเลือกธนาคารที่เขามีให้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกไปธนาคารใดธนาคารหนึ่งเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารนั้นนะครับเลือกเพื่อที่จะสร้าง QR code เฉยๆ เลือกไปเลยครับวันนี้ผมก็เลือกมั่วๆไปเป็นของกรุงศรีแล้วกัน พอกดกรุงศรีเขาจะมีให้เลือก ช่องทางการเติมเงินเข้า3ช่องทางนะครับให้ทุกคนไปเลือกตรง QR พร้อมเพย์ แล้วก็กด QR พร้อมเพย์นะครับจากนั้นระบบเขาจะสร้างเป็น QR code ให้ เรารอเขาแป๊บหนึ่ง เนี่ยนะครับได้มาแล้วเป็น QR พร้อมเพย์เลขบัญชีของเราเองนะครับ ตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ทุกคน แคปหน้าจอไว้ครับทำไมต้องแคปหน้าจอเพราะถ้ากดบันทึกอย่างนี้ผมเคยกดแล้ว มันบันทึกสำเร็จแต่พอผมไปหารูปภาพที่บันทึกเนี่ยมันหาไม่เจอผมก็เลยเลือกที่จะแคปหน้าจอท่านผู้ชมใช้โทรศัพท์เครื่องไหนแคปเครื่องของท่านผู้ชมอ่ะวิธีแคปหน้าจอยังไงท่านผู้ชมก็แคปหน้าจออย่างนั้นนะครับ ผมจะใช้เป็น3นิ้วแล้วก็จิ้มค้างไว้ นี่ผมก็แคปหน้าจอไว้แล้วจากนั้นเขาจะมีข้อความด้านบนถามว่าจะแก้ไขรูปภาพที่แคปไหมผมจะ แก้ไขครับเพราะว่าถ้าเอาไปอย่างเงี้ยเครื่องมันจะไม่สแกนนะครับพอเอาไปสแกนที่ True Money มันจะไม่สแกนเพราะว่ามันมีตัวเลขอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเราจะ มาตัดรูปภาพที่เราแคปเมื่อกี้ให้มันมีแค่ ตัวบาร์โค้ดตัว QR code นี่นะครับ ผมก็จะแก้ไขผมก็จะมาครอบตัดนะครับ จากนั้นให้ทุกคนครอบตัดนะครับตัดเอาเฉพาะบาร์โค้ดนะท่านผู้ชม ตัดเอาเฉพาะบาร์โค้ด ไม่ต้องตัดสวยงามมากหรอกครับตัดให้แค่ไม่ต้องมีเลขอื่นเข้าไปปะปนเยอะ ประมาณนี้แล้วก็บันทึกสำเนาเข้าไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อลืมเพื่อเป็นการกันพลาดนะครับกันพลาดให้ทุกคนไปดู เลขบัญชี g-wallet ของเราไปด้วยนะครับด้านบนนะครับท่านผู้ชมดูด้านบนดูแล้วก็จดไว้นะครับป้องกันการผิดพลาดเผื่อว่า QR code ของเรามันผิดพลาดเราจะได้ตรวจสอบดูว่าพอสแกนไปแล้วเลขบัญชีมันจะเด้งขึ้นมาเราเอามาตรวจสอบดูว่ามันตรงไหม จากนั้นก็กดออกเลยครับท่านผู้ชมกดออกจาก แอปเป๋าตังไปเลยจากนั้นมาเปิด True Money ทีนี้ กดเปิดไปที่ True Money นะครับ True Wallet นะครับอันเดียวกันนั่นแหละ เข้าระบบปกติเลย นี่นะครับอันนี้คือหน้าแรกของ True Money นะครับทุกคนไม่ต้องไปกดตรงโอนเงินนะครับกดโอนเงินจะไม่เจอ จะเจอแค่โอนเข้าธนาคารอื่นนะครับจะไม่มีการโอนเงินเข้า G-Wallet ให้ทุกคนมากดตรงสแกนเลยครับ ดูตามลูกศรเลยนะครับ กดสแกนอย่างนี้เราจะไปสแกนที่ไหนทีนี้เราจะไปสแกนที่ที่เราสร้าง QR code เมื่อกี้ นะครับโดยที่ตอนนี้เห็นไหมอย่างนี้ เรามากด ตรงด้านล่างนะครับด้านล่างตรงกลางนะครับดูตามลูกศรนะครับมากดตรงนี้ จากนั้นโทรศัพท์นะครับ เขาจะเด้งไฟล์มาให้เราเลือกนะครับเป็นไฟล์รูปภาพ รูปซ้ายสุดคือรูปที่เราแต่งแล้วเราก็กดรูปที่เราแต่งแล้วนะครับ กดเข้าไป ไม่สแกนทำไมไม่สแกน เดี๋ยวกดกลับนะครับ กดอีกทีครับ เดี๋ยวกดอีกทีนึง สแกนไหม เอากดรูปเดิมอ้าวพอกดรูปเดิมได้เว้ย พอกดรูปที่ยังไม่ตัดได้เฉยเดี๋ยวเอาใหม่ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ลองดูรูปที่ตัดแล้วนะครับ นะครับลองจิ้มดูสัก 2-3 ครั้งนะครับรูปที่ตัดกับไม่ตัด มันเป็นที่อะไรทำไมแรกๆมันถึงเข้ายาก พอได้เข้าแล้วก็เข้าเลยเอาลองดูอีกรอบ เดี๋ยวจะกดที่รูปที่ตัดนะครับ นะครับมาแล้วจะมีเลขบัญชีขึ้นด้านบนนะครับเราก็มาตรวจสอบดูนะครับว่ามันถูกไหม00699 014 911 5658 โอเคครับตรงครับท่านผู้ชมก็ตรวจดูนะตรง หรือไม่ตรงจากนั้นใส่จำนวนเงินเข้าไปครับ เมื่อกี้ใน True Money ของผมมีอยู่50กว่าบาทนะ51 บาทผมจะเติมไป50ถ้าจำไม่ผิดนะ อ๋อ50 50ใส่จำนวนเงินเรียบร้อยแล้วก็ชำระเงินครับ เขาจะมี ยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขการให้บริการพร้อมเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราอ่านดูแล้วก็กดยอมรับนะครับ นี่เขาก็จะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบก่อนที่จะยืนยันการโอนเงินนะครับ ก็อ่านดูนะครับว่าโอนเงิน50 บาท ชื่อผู้รับนี่นะครับตรวจสอบดูตรงนี้นะครับว่าชื่อผู้รับถูกไหมเป็นชื่อของเราไหม ชื่ออนุชาติชื่อนี่นะครับดูตรงนี้ถ้าไม่ใช่ชื่อเราไม่ต้องไปกดยืนยันการโอนนะครับแต่ถ้าเป็นชื่อเรา แล้วก็เลขบัญชีตรง อย่างนี้ นี่นะครับเงินใน G-Wallet ของผม ก่อนที่จะโอนมีอยู่51 บาทนะครับเดี๋ยวโอนไปมันจะเหลืออยู่1 บาทเพราะโอนไป50 บาท โอเคข้อมูลครบแล้วนะครับจากนั้นผมกด ยืนยันการโอนเงินนะครับด้านล่างเลย ยืนยันการโอนเงินกดยืนยันอีกครั้งครับ ว้าว สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม สำเร็จแล้วครับ เขาก็จะถามนะครับว่าจะบันทึกใบเสร็จไหมด้านล่างเนี่ยนะครับ เราจะบันทึกไหมอ่ะ ไม่บันทึกแล้วครับกดปิดเลย โอเคจากนั้นเราไปเช็คดูครับ เข้าไปแอปเป๋าตังของเรา ยอดเงิน5 บาทนะครับดูนะครับว่าโอนมา50 บาทก็จะเป็น55นะ นะครับมาแล้วเรียบร้อยและนี่ก็เป็นการโอนเงินที่ ผมว่าผมทำครั้งคนแรกๆเลยนะ <laughs> ท่านผู้ชมก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดติดตามหรือว่ากดถูกใจอะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการเติมเงินเข้าบัญชี g-wallet ก็สามารถเติมได้ตามเซเว่นนะครับ G-Wallet เอ้ยไม่ใช่ g-wallet True Money นะครับวิธีการเติมเงินเข้า True Money ก็เติมที่เซเว่นได้แล้ว เติมที่เซเว่นเติมตามตู้บุญเติมก็ได้แต่เติมที่เซเว่นจะฟรีเติมที่ตู้บุญเติมจะเสียค่าธรรมเนียมนะอันนี้ลองไปศึกษาดู ทีนี้เราก็จะสะดวกแล้วไม่ต้องมีเลขบัญชีแล้ว สามารถเติมเงินได้แล้วโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รู้สึกว่ามันจะนานนะคลิปนี้ ผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ